สวัสดีครับ พามาดูหมออัดฟางครับวันนี้หมอไม่ได้ฉีดยานะครับวันนี้ โอ้โหหลายอาชีพมาก วันนี้ไม่มียาฉีดครับ มารับจ้างขับรถอัดฟาง ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทักทายคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะครับ ขึ้นไปข้างบนนะ สวัสดีครับพี่ ขึ้นได้ไหม
ได้
นั่งไหนอ่ะ นั่งตรงไหนได้อ่ะ
ที่เดียวแค่
โอ้ ขอลองกินในน้ำอ้อยอ่ะ
แม่ก็หายเลย
มีน้ำอ้อยอ่ะน้ำอ้อยแก้ร้อนไหนนั่งไหน ฝั่งนู้นได้ไหม นั่งฝั่งนู้นได้ป่ะกระตุกวะเนี่ย ไหน
ยืนได้อยู่ได้ฝั่งนี้แหละ
กินข้าวกันยัง
ยัง
เมื่อไรจอดกินข้าวอ่ะ โอ้ เมื่อคืนกลับดึกว่าเที่ยวร้านอาหารมา ฮะ โอ้แล้วรถใครเขาเกี่ยวกระจายฟางทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้
โอ้ เจ้าของนาไม่บอกว่าจะขายฟางอ่ะ กระจายฟางหมดเลยครับเนี่ยอาจจะอัดลำบาก กลับนิ่มๆเลยดิ
แล้วก็ ถาม
ฮะ ครั้งแรกเลยครับขึ้นรถอัดฟาง
ทำรายได้ครับรายได้มันดีอ่ะ
รายได้ดีไหม
รายได้มันดี
พอไปเลี้ยงเด็กเด็กเสิร์ฟอยู่มั้ง เขาจ้างโอ้เดี๋ยวค่อยไปคุยกันดีกว่าเดี๋ยวกินข้าวก่อน เดี๋ยวจอดพักกินข้าวก่อน อีกรอบหนึ่งก็น่าจะลงแล้วครับผม ลงมาข้างล่างดีกว่าครับนิ่มกว่า ข้างบนอยู่ไม่ไหวแล้วครับแล้วร่องน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็รถเกี่ยวกระจาย เกี่ยวแบบกระจายฟางไปด้วยครับ เอ้ยขาดแล้วเชือกขาด หลุดวู้ <laughs> เชือกหลุด <laughs> โอ้ย วู้ <laughs> โอ้ไม่บอกหลังเลย เอ้ย เชือกหลุดแล้วครับเนี่ย ไม่หาย <laughs> เอ้ย มองหน่อย กู เลยนะ โอ้
เชือกพันไง
อะไรขาดเหรอ หรือว่ามันหลุด
ไม่ขาดมันติดปุ่มนี่ดิ ปุ่มใหญ่เกินนี่มัดหมดแล้วนี่
แม่เรียกก็ไม่ได้ยินด้วยนะ
พัน
ประมาณกี่แดดอะถึงอัดได้อะ สามแดดเหรอ พูดถึงมันก็คล่องกว่าเดิมเยอะนะไม่เหมือนเครื่องอัดแต่ก่อนเนาะ เครื่องอัดแต่ก่อนเนี่ยโอ้เดี๋ยวก็พังเดี๋ยวก็พัง รุ่นใหม่ๆนี่ก็ทนนะครับ เดี๋ยวจะคำนวณดูว่า ฟางบางขนาดนี้ประมาณกี่นาทีได้1 บาท น่าจะ ประมาณสักนาทีก็น่าจะได้บาท1 บาท
ถ้าต่อไม่เป็นจบอีก
มันต้องต่อเป็นดิขับเป็นน่ะ
มัดปุ่มใหญ่มันก็เข้ามาติด
อันไหนปุ่มอะไร
นี่ไงปุ่มมัดที่เราต่อเชือกนะ หมดนี่ก็500แล้วเนี่ยคู่เนี่ย
ม้วนละ500เหรอ
หมดเนี่ย500
อะไร500
500ก้อน
ม้วนต่อม้วนใช่ไหม
สองม้วนเนี่ย
สองม้วน สองม้วน500ก้อน เดี๋ยวผมจะคำนวณดูนะครับว่าประมาณกี่นาทีได้1 บาท โอ้แต่วันนี้โอกาสโคตรโคตรร้อนอะ เข็มก็ไม่ค่อยหักแล้วมันเดี๋ยวนี้เนาะ เมื่อก่อนหักบ่อยอะอันเนี้ยเข็มไอ้ตัวนี้มันเนี่ย โคตรหักบ่อยแล้วก็ หาซื้อยากด้วยแพงด้วย หลุดอีกแล้วครับ ประมาณ 1 นาทีนะครับ1 นาที1 บาท ต่อ1 บาท1 นาที1 ก้อน ห่อข้าวกินเองด้วย
มาดิใครจะมา
เอา
ส่ง
ถ้าเจ้าของรถไง
300ก้อนแล้วเนี่ย
ไล่เท่าไหร่ครับเนี่ยอัดเนี่ย
ซื้อเป็นก้อนครับซื้อเป็นก้อน
ก้อนเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ซื้อก้อนละบาท
เอาแล้วคนขับได้เท่าไหร่
คนขับก็ได้ก้อนละบาท
โอ้
Wow.
มันเป็นพันนะ
จริงอ่ะ มีรถว่างอีกไหมเดี๋ยวออกจากกะมาขับบ้าง วันเป็นวันเลยนะ
จะหมดฟางแล้ว เนี่ยได้300ก้อนแล้วเนี่ย
เช้าเนี่ยนะ ออกมากี่โมง
โอ้ยวันนี้9 โมงกว่าแล้ว
ออกมา9 โมงตอนนี้ก็เวลาเที่ยง ได้ประมาณ300ก้อน300 กว่าบาท โอ้ นี่เงินเนี่ยนี่ถ้าไม่เที่ยวร้านอาหารนี่เหลือเยอะเนี่ยเอาไปแจกนักร้องหมดแจกเด็กเสิร์ฟหมด เก็บทำไมไม่เก็บบ้างวะทำไมไม่หยุดสักทีวะอายุแบบนี้แล้ว
ใจมันรักครับ
ฮะ
ใจมันรัก
โอ้โหเก็บมั่งเหอะ เผาๆมั่งเรื่องร้านอาหารน่ะ เอาให้เมียบ้างเงิน
ข้าวดีกว่า โอ้ร้อนจริง
ได้อะไรมากินวันนี้แกงงูเห่า
เมื่อคืนนี้แกงเห่าเมื่อคืนนี้แล้ว ซัดแกงเห่าไปเมื่อคืนนี้
ทำอะไรมากินครับวันนี้
ให้เมียผัดข้าวผัดมาให้กิน้
โอ ทำงานวันละพัน กินข้าวผัดปะโถ
ธรรมดา
มียาฉีดป่ะ
ฮะ
เยอะอัดแค่เจ้านี้ใช่ไหมเนี่ย
เสร็จแล้วจานนี้
แล้วไปไหนต่อ
กลับบ้านแล้ว
มีฉีดยาป่ะวันนี้
ไม่มีไม่มี
ไม่มีคนไข้นะวันนี้
ไม่มีไม่มี
โอเคครับเดี๋ยวให้เขากินข้าวกันครับไม่รบกวนกันละ วันหนึ่งอัดเต็มที่ได้กี่ไร่ เคยเต็มที่อะได้กี่ไร่ ได้กี่ก้อน
เคยได้1,200อ่ะ
1,200 ก้อน 1,200 ก้อนก็ 1,200 บาทครับ
แล้วเรา 1,200อ่ะ
อันนี้ถึงพันไหมวันนี้
ถึงแล้วฟางบาง
คนละ400-500 ก้อนน่าจะได้อยู่มั้งเนาะ เราก็นับก้อนยังไงรู้ได้ไงว่าได้กี่ก้อน
ถ้ามีตัวเลขขึ้นอยู่
ไหนอ่ะ
ฝั่งนู้นน่ะ
มีตัวเลขบอกนะครับว่า ได้กี่ก้อนกี่ก้อน
มีเลขเกอยู่ไม่เห็นเหรอ
ไหน
เนี่ยเดินอีกเดินอีก และตรงหน้าต่ำน้องก้มลงหน่อย
อ๋อนี่ นี่ครับ300ตรงไหมเนี่ย321 ก้อนเนี่ยนะ อ๋อ มีตัวเลขบอกครับ300 กว่าบาทครับครึ่งวันนะครับไม่ถึงครึ่งวันนะออกจากบ้าน9 โมง อาชีพอิสระครับออกตอนไหนก็ได้ น่าจะได้อยู่มั้งประมาณ500 ก้อน นี่ก็320แล้วอีก100 กว่าก้อน180 ก้อน สุดยอดนะครับ นี่แหละครับคนขยัน ไม่มีวันอดตายนะครับ ก็หลายอาชีพนะ เอาเลยแล้วข้าวย่อยหน่อยมั้ง ฮะ
รีบกลับบ้าน
ที่กลับบ้านเอง
เดี๋ยวไปส่องพระอีก
เล่นพระด้วย ใครมีพระก็ส่งนะพระเก่า พระเก่าเมียเก่า ส่งมาเขาก็รับหมด เมียเก่าก็รับด้วยรับไหม
รับครับรับหมด
รับด้วย
ของเก่าๆชอบ
กินน้ำไม่ได้ใจเย็นกันนี่ โซมเลยเนี่ยเบาๆว่างเรื่องเที่ยว
อากาศมันร้อน
ลูกเต้าก็โตกันหมดแล้ว ไหนขอน้ำอ้อยชิมหน่อยดิ เผื่อจะได้ดีดมั้ง เปิดนะ เขามีกี่คันแล้วตอนนี้
สี่
รถอัดซี รุ่นขนาดนี้หมดเลยใช่ไหม36เนี่ย
มีหลายรุ่น
รุ่นใหญ่กว่านี้มีไหม น่าจะมีมั้งเอาไปลุยนาแบบ
อ่านเนี่ย
มันก็แห้งได้แค่นี้เนาะหลบ
ใช้ประมาณนี้แหละ
พุก็ไป
แต่รถลากรถใหญ่หน่อย
เอาเห็นเขาออกรถแท็กมาด้วยไหมเหรอมีป่ะ ไม่เห็นวันนั้นใครลงนั้นวะ เหมือนเขาเอารถแท็กมาซ่อมอยู่ ใช่ไหมมีรถแท็กอัดมาซ่อมอยู่ใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่รถของเจ้านี้นะ
ใช่
เจ้านี้ก็จะเป็นรถล้อยางหมดเลยนะครับ โอ้
ต้องมาถ่ายตอนคนเก็บสิ
ฮะ
คนยกอ่ะ
เอาเขาไม่ใช่รถคีบเหรอ
ใช้คนยก
ธรรมดาเดี๋ยวก็ใช้รถคีบหมดเลย
เดี๋ยวก็มาเก็บเดี๋ยวคนเก็บเดี๋ยวก็มาเก็บกัน
โอ้ไม่ร้อนมั้ง
ฮะ
ไม่ร้อนแล้วธรรมดาต้องใช้รถคีบแล้วเดี๋ยวนี้
ใครมาคีบอยู่
รถไถคีบขึ้น เก็บแล้วก้อนกี่บาทคนเก็บอะ
ขึ้นลง4 บาทแล้วมั้งตอนนี้
ต่อก้อนนะ ใช้กี่คนคนเก็บ
เยอะอยู่
ต่อคนว่าเขาเหมา
เหมาไง
แบบเอาไปแล้วก็ไปหารกันเองนะได้กี่ก้อนก้อนละ4
ไปหา
บาท คนขับก็ก้อนละบาทเจ้า
ขึ้นมันขึ้นลงเท่าไหร่ก่อนมัน3 บาท
เจ้าของนาก็บาทหนึ่ง คนขับบาทหนึ่ง คนยก4 บาท เบียดเสร็จแล้วก็ เจ้าของรถอาจจ่าย6 บาทต่อ1ก้อนนะครับ เอาไปขายก้อนละ80แล้วมั้งตัวนี้
บาท30 กว่าบาท
ฮะ
30-40
เฮ้ยแต่ไปซื้อคงไม่ได้มั้งถ้าไปซื้อน่าจะแพงอยู่ ถ้าไปซื้อแบบนี้คงน่าจะแพงแต่เข้าไปขายในราคาแบบเยอะนะ ขาย30
ขายคานาก้อน25 บาท
ก้อนประมาณสัก30 โล นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับของ พวกกันนะครับเขาก็รับทุกอย่างเลย ฉีดยาหว่านปุ๋ยแล้วก็ขับรถเกี่ยวก็ไม่เอาแล้วมั้งรถเกี่ยวน่าจะหยุดแล้วล่ะ รถเกี่ยวเงาไหมถ้าไม่ติดต่อ ไม่เอาแล้วใช่ไหม ขับอย่างเดียวก็ไม่เอา
เลิกไม่อยากแล้ว
ไล่ละ100
น่าสนอยู่
<laughs> โอ้แค่นี้ก็อยู่ได้สบายๆแล้ว ก็หัดเก็บ
นี่ ยังไม่ได้700-800ได้แน่ๆ
ยังไม่ได้เลยนะขี้หมูขี้หมานะ โอ้สุดยอดเลย
บ่าย 3 โมงนี่ก็ได้แล้ว700 เนี่ย
ราย ได้ดีอ่ะ อย่าว่างูนี้เลยเอามายืมตั้ง500เติมน้ำมันหน่อยดิ
เฮ้ยนี่ขาย หลุดไปที่
เจอนะครับ อยู่บ้านเราไม่มีวันอดตายครับ งานเยอะนะครับถ้าไม่เลือกงานงานเยอะ แล้วเงินค่อนข้างจะดีนะครับ ถ้าเขาไม่เที่ยวไม่เกเรก็เงินน่าจะเยอะน่าจะรวยแล้วตอนนี้เขา ไปหนักติ๊บเยอะ ติ๊บลอง <laughs> ไปเดี๋ยวไปแล้ว ผมก็ยังงงว่ารถเกี่ยวสมัยนี้นะครับผมก็ยังงงอยู่เขาเนาะโกเนาะก็ยังงงว่า เขาไม่ผ่าไส้งานนะครับเนี่ยเขาจะเกี่ยวแบบวน วนจนเหลือไส้กลางเลยเหลือนิดเดียวครับถึงจะวิ่ง นาก็ไม่พุนะครับนาแบบนาแห้งอ่ะแต่ว่า ไม่ผ่าไส้กลางครับเกี่ยววนจนเหลือไส้กลางเลยครับไม่ผ่า ไม่ตัดหัวงานนะครับ เกือบทุกคันนะสังเกตดูเกี่ยวข้าวสมัยนี้แปลกเนาะ
เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้หมด
ไม่ตัด
ฟางยาก
อาจฟางยากด้วยนะ
มันฝังร่องไง
เราก็ต้องวิ่งตามวนรถเกี่ยวตามรถเกี่ยว
ฝังร่องน้ำกระโดดตึ้งตังตึ้งตังตึ้งตัง ไปสักรอบนะเนี่ย
ฮะไม่ไปแล้ว
รู้แล้วล่ะ
เดี๋ยวไม่แล้วเหลืออันนี้เดียวใช่ไหม
นู่นนี่
โอ้ฝั่งนู้นอีก น่าจะเกือบพันนะวันนี้500ผมว่าไม่ขาดแน่นอนวันนี้500 บาทนะครับ แต่วันนี้อัดยากนะฟางกระจายรถเกี่ยวกระจายฟางไว้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะหลงฟาดเรียบ channel นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ